สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการรวบรวมคอมเมนต์จากด้อมจีนของ AF นะคะ ว่ามารวบรวมวิวัฒนาการความสวยของแอฟกัน ซึ่งก็ต้องขอบอกว่าน่าสนใจทีเดียวค่ะ มีหลากหลายคอมเมนต์เกี่ยวกับแอฟเลยนะคะ หากสนใจก็เข้ามาดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ เอาละค่ะ ไม่รอช้านะคะ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกเลยค่ะ มาจากมณฑลอันเวย์นะคะ บอกว่าคางกับจมูกของแอฟเปลี่ยนไป ก็เลยมีคนตอบเข้ามาต่อนะคะ คอมเมนต์ที่ตอบกลับมาก็คือฉันสังเกตเห็นได้ว่า Baby Fat ของแอฟหายไป ซึ่งตอนสาวๆ ตอนเด็กๆเนี่ย Baby Fat ทำให้หน้าของแอฟดูอิ่มขึ้นมากๆ ต้องขอบอกก่อนนะคะ ความสวยของคนจีนเนี่ย เขาชอบคนหน้ากลมๆ แล้วมีแก้ม มันจะดูมีโหงวเฮ้งค่ะ พอตอนนี้แอฟเริ่มโตขึ้น Baby Fat ตรงแก้มหายไปก็เลย นี่แหละค่ะ ก็เขาชอบแก้มอิ่มๆมากกว่า มาดูคอมเมนต์ถัดมานะคะ มาจากกวางตุ้งอีกแล้วค่ะ เขาให้ความเห็นอย่างนี้นะคะ บอกว่าเมื่อปี 2005 มันไม่เหมือนแอฟเลยอ่ะ แอฟตอนเป็นวัยรุ่นน่ะ หน้ายังกับตุ๊กตาเลยอ่ะ แสดงว่าเขาชอบแอฟตอนหน้าสมัยวัยรุ่นนะคะ คอมเมนต์ถัดมา ก็ยังคงอยู่ที่กวางตุ้งอีกเช่นเคยนะคะ จะเห็นว่าแฟนๆอยู่ที่กวางตุ้งเยอะนะคะ แฟนแอฟ เขาบอกว่าแอฟเนี่ยถึงไม่ศัลยกรรมก็สวยอยู่แล้ว ถัดมาเป็นคอมเมนต์จากเซี่ยงไฮ้ค่ะ เซี่ยงไฮ้บอกว่า ฉันว่าตอนที่เล่นเป็นวานิดา เป็นช่วงที่สวยที่สุดของเขาแล้วล่ะ อีกคอมเมนต์นะคะ มาจากจีหลินค่ะ มณฑล บอกว่าแอฟสวยมากๆ อีกคอมเมนต์ถัดมามาจากไหหนานนะคะ บอกว่าคนปกติที่ไม่ได้อยู่ในวงการน่ะ ก็ศัลยกรรมกันเป็นเรื่องปกตินะ ไม่ต้องไปพูดถึงดาราเลย มันเป็นเรื่องปกติมากๆที่จะแบบปรับนิดปรับหน่อยให้มันดูสวยขึ้น ซึ่งมันก็เป็นความจริงนะ เพราะดาราเขาต้องใช้หน้าตาในการแสดงออกผลงานให้มันดูสวยดูงามเสมอเนาะ ถัดมาวิเคราะห์ให้ละเอียดเลยค่ะ เขาบอกอย่างนี้ อันนี้จากกวางตุ้งนะคะ เขาบอกว่ารู้สึกว่าจะฉีดกล้ามเนื้อแอปเปิลและโหนกแก้มให้มันยกขึ้น สงสัยเป็นชื่อเรียกเขาอะนะคะ กล้ามเนื้อแอปเปิลแล้วก็โหนกแก้มให้ยกขึ้น ซึ่งมันก็เหมือนฉีดให้มีโหนกแก้มขึ้นมาเนาะ อีกคอมเมนต์ถัดมาจากกวางตุ้งอีกแล้วค่ะ บอกว่า ดาราไทยส่วนมากก็ทำกันทั้งนั้นแหละ คนนี้เหมือนจะรู้ดีรู้ลึกเลยเนาะ แล้วดาราจีนนี่เขาทำกันบ้างหรือเปล่า แอดก็สงสัยเนาะ เพราะเห็นดาราจีนก็แบบสวยเวอร์วังอะ แล้วเดี๋ยวนี้ทำแบบว่าสันเก่งด้วยเนอะ ดูไม่ค่อยออก ใครรู้บ้าง ใครมีข้อมูลว่าดาราจีนเขาศัลยกรรมกันบ้างหรือเปล่า หรือว่าจิ้มนิดจิ้มหน่อยเหมือนกัน อีกคอมเมนต์ถัดมามาจากเสฉวนค่ะ บอกว่าไม่ใช่คนคนเดียวกันแน่ๆ อันนี้ออกแนวฟันธงเลยนะคะ อีกคอมเมนต์ถัดมา บอกว่า นอกจากดวงตานอกนั้นก็เหมือนๆกันนั่นแหละ คอมเมนต์ถัดมามาจากไหหนานบอกว่า ไม่ใช่คนคนเดียวกันนะ คนละคนกันอย่างแน่นอน อีกคอมเมนต์ถัดมามาจากกวางตุ้งนะคะ อันนี้เขียนยาวเลยค่ะ เขาบอกงี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นเรื่องปกติมากเลยนะ ที่คนไทยจะทำศัลยกรรมอ่ะ แล้วก็ยอมรับกันอย่างกว้างขวางเลยนะ เพราะจริงๆแล้วอ่ะ การศัลยกรรมเนี่ยถือว่าเป็นการอุทิศตัวเองให้กับผลงานของตัวเองอ่ะ ก็คือยอมเจ็บตัวเพื่อให้ผลงานออกมาดีอ่ะ แล้วท้ายที่สุดนะ หน้าที่หนึ่งของศิลปินก็คือการรักษารูปลักษณ์ภายนอกให้ดูดีอยู่เสมอ อีกอย่างแอฟเนี่ยก็อายุ 40 กว่าแล้วเนาะ แน่นอนว่าการแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ย่อมแตกต่างไปจากตอนเด็กๆอยู่แล้วอะ แล้วก็การแต่งตัวอะไรมันก็ต้องปรับไปตามอายุแล้วก็วัยที่มันเพิ่มขึ้นด้วยนะ แต่รวมๆแล้วอะฉันเห็นว่าแอฟทำแล้วถึงจะทำก็ยังดูดีอยู่ดี ในขณะที่เขาพูดถึงออมสุชานะคะ ซึ่งก็ดังในจีนเหมือนกัน นางเอกฟูลเฮาส์เนี่ย เขาบอกตอนออมอ่ะก่อนทำศัลยกรรมมันก็ดูดีเนาะ แต่พอไปทำมาใหม่ๆอ่ะรู้สึกว่าแก่ขึ้น แต่พอดูไปดูมาตอนนี้ก็ชักจะรู้สึกชินอ่ะ รู้สึกโอเคกับออมแล้ว คอมเมนต์นี้สงสัยเป็นแฟนหนังไทยจริงๆเลยเนอะ รู้จักไปหมด <laughs> รู้สึกคนกวางตุ้งนี่เขาจะอินกับละครไทยชอบดูมากนะคะ น่าจะรสนิยมใกล้เคียงกันกับคนไทย คอมเมนต์นี้มาจากเจ้อเจียงนะคะ บอกว่าภาพแรกเนี่ยมันดูคลาสสิกมากๆ สวยแบบคลาสสิก ส่วนถัดมาในรูปถัดๆมาเนี่ยก็รู้สึกว่าพัฒนาขึ้นก็คือ high-end มากขึ้น ก็คือพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ อีกความเห็นหนึ่งจากเจียงซูนะคะ บอกว่ารูปตอนวัยรุ่นเนี่ยดูน่ารักดีธรรมชาติมากๆ อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ บอกว่ารูปตอนวัยรุ่นน่ะมีส่วนคล้ายน้องปีใหม่เลย คือปกติปีใหม่จะเหมือนคุณพ่อมากกว่าเนอะ จะไม่ค่อยหน้าเหมือนคุณแอฟ แต่พอเอารูปวัยรุ่นของคุณแอฟมาดู เขาบอกว่าเออ ปีใหม่มีส่วนคล้ายแม่อยู่บ้างเหมือนกัน อีกคอมเมนต์นึงมาจากเจียงซีค่ะ บอกว่าฉันว่านะ จมูกอะไม่เหมือนเดิม คอมเมนต์ถัดมาค่ะ มาจากเจียงซูนะคะ บอกว่า สุดยอด คุณแอฟสวยมากๆ ก็ยังชมคุณแอฟว่าสวยอยู่นะคะ อีกคอมเมนต์หนึ่งมาจากเจ้อเจียงค่ะ บอกว่า 2 รูปนี้คือคนคนเดียวกัน แล้วก็ต่อท้ายด้วยอีโมจิหัวเราะจนน้ำตาไหล คอมเมนต์ถัดมาค่ะ มาจากกันซูนะคะ บอกคำเดียวว่า จมูก แล้วก็ส่งอีโมจิรูปจมูกเข้ามาด้วย คอมเมนต์ถัดมาจากหยินนานค่ะ confirm เลยว่าไม่ใช่คนคนเดียวกัน แต่ก็สวยทั้งคู่นะคะ สวยทุกภาพเลย อีกคอมเมนต์หนึ่งมาจากกวางซีค่ะ บอกว่า สวยสันใช่ไหม สวยศัลยกรรมใช่ไหม เป็นคำถามค่ะ อีกคอมเมนต์หนึ่งมาจากปักกิ่งนะคะ บอกว่า ทำไมฉันรู้สึกว่าแอปเขาสวยแบบแปลกๆนิดนึง คือเรื่องความสวยความงามก็เป็นรสนิยมเป็น taste นะคะ จริตของคนก็ไม่เหมือนกัน เหมือนอาหารนะคะ บางคนชอบรสหวาน บางคนก็ชอบรสเปรี้ยว มันไม่เหมือนกันแล้วแต่ taste รสนิยมนะคะ อีกคอมเมนต์นึงมาจากยินนานค่ะ ก็กึ่งๆไม่แน่ใจบอกว่า ไม่ใช่คนเดียวกันป้า ดูหูสิ หูไม่เห็นเหมือนกันเลย โอ้โห อันนี้ดูละเอียดเลยนะคะ ดูไปถึงใบหูเลยค่ะ ว่า ไม่ใช่คนเดียวกันมั้ง ส่วนมากเท่าที่จับประเด็นดูส่วนมากจะออกความเห็นว่า ไม่น่าใช่คนเดียวกัน ออกกึ่งไม่แน่ใจ 100% ว่าเป็นคนคนเดียวกันนะคะ อีกคอมเมนต์หนึ่งมาจากกวางตงนะคะ บอกมาคำเดียวอีกแล้วค่ะว่า จมูก อีกคอมเมนต์หนึ่งมาจากเซี่ยงไฮ้นะคะ คนนี้บอกว่า ไม่ได้สวยธรรมชาติเหมือนแต่ก่อนแล้ว ฉันชอบแต่ก่อน ความสวยสมัยก่อนมากกว่า แสดงว่าคนนี้ชอบสวยแบบธรรมชาติอะนะคะ แบบว่าสวยแบบไม่ใช่ธรรมชาติ สวยแบบใสๆ เหมือนตอนเด็กๆ อะไรอย่างเงี้ย อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ มาจากกวางตงนะคะ บอกว่าวานิดาตอนอายุ 25 สวยมากๆเลย อีกคอมเมนต์หนึ่ง อันนี้มาจากฟูเจียนนะคะ บอกว่าจมูกไปทำมาแล้ว มาที่อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ จากหูหนานค่ะ บอกว่า ตาแอฟตอนนี้ดูไปดูมาแล้วมันไม่ค่อยธรรมชาติอ่ะ มีแววน่ากลัวนิดนึง แล้วก็เลยมีคนมาตอบให้นะคะว่า ตอนที่เล่นละครสมัยก่อนนะเกิดอุบัติเหตุก็เลยต้องผ่าตัดมา แฟนแอฟนี่เป็นแฟนคลับที่ยาวนานเลยนะ เพราะตอนนั้นเหมือนแอฟจะเจออุบัติเหตุในกองถ่ายโดนเชือกตีเข้าไปที่ตาค่ะ ตอนนั้นก็ข่าวใหญ่เหมือนกันเนาะ คอมเมนต์นี้นะคะ จากเจียงซูค่ะ บอกว่าดาราไทยอ่ะก็ศัลยกรรมเป็นเรื่องปกติอะแหละ เจอได้ทั่วไปเลย อีกคอมเมนต์นึงมาจากกวางตงค่ะ บอกว่าศัลมาแล้ว ผ่าตัดมาแล้ว แล้วก็มาถึงคอมเมนต์นี้นะคะ เขายกย่องคนไทยค่ะ เขาบอกว่าดูท่าแล้ว ฝีมือศัลยกรรมของหมอไทยเนี่ย จะล้ำหน้าเกาหลีไปแล้วนะ แล้วก็ชูนิ้วโป้งให้เลยค่ะ อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ มาจากกวางตุ้งค่ะ บอกว่าเหลวไหล มันไม่ใช่คนคนเดียวกันสักหน่อย <laughs> ดูก็แบบมีทั้ง 50-50 เนอะ ไม่ค่อยมั่นใจว่าใช่คนเดียวกันหรือเปล่า อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ มาจากเหลียวหนิงค่ะ บอกว่าทำมาแล้ว แล้วก็จากกวางตงนะคะ กวางตุ้งก็บอกว่า รู้สึกจมูกจะทำนิดหน่อยนะ อีกคอมเมนต์หนึ่งมาจากซานซีค่ะ บอกว่าไม่สวยแล้วอะ เท่าที่ดูคอมเมนต์ส่วนมากนะคะ ก็ส่วนมากจะบอกว่าจมูกอะไปทำมาเล็กน้อย แล้วก็ด้วยวัยที่สูงขึ้นน่ะทำให้ baby fat ตรงหน้ามันดูหายไปนะคะ แล้วก็อาจจะเกิดจากการแต่งหน้าตามวัยที่โตขึ้นอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ แต่รวมๆก็คือไม่ขัดแล้วก็ดูว่าสวยขึ้น ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของดารา เขาชอบเขียนว่าดาราไทยเนอะเป็นเรื่องปกติเลย ที่จะจิ้มนัดจิ้มนิดจิ้มหน่อยผ่าตัดนิดผ่าตัดหน่อยเพื่อการงานและอาชีพ ซึ่งจริงๆแล้วเขาส่วนมากเขายอมรับกันได้ค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือรวบรวมคอมเมนต์จากแฟนชาวจีน คิดเห็นกันว่ายังไงกับวิวัฒนาการความสวยของแม่แอฟของเรานะคะ สำหรับท่านไหนที่มีความเห็นว่ายังไงเกี่ยวกับความสวยความงามของแม่แอฟก็มาร่วมคอมเมนต์ได้แล้วก็อยากให้ ATube ทำเรื่องราวอะไรเพิ่มเติม ที่เป็นความเห็นจากแฟนด้อมจีนก็สามารถเสนอแนะเข้ามาได้นะคะ ขอบพระคุณที่รับชมค่ะสำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้นมาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ